มาเดี๋ยวก็สิปล่อยใหม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอน6 โมงเอ้ย7 โมงพี่น้องเอ้ย พี่ใหญ่พาสิ่ง
ไปพี่น้อง
สบายดีเด้อ
เพิ่นบอกว่า
สิ่งเก่าพี่น้องเอ้ยเดินทางสองมื้อแล้วเนาะเดินทางไกล
อืม ลัง อี
จนรับมาเมื่อวานให้กูรับมาน้ำโดด เดี๋ยวหิวนอนเนาะมีแต่หิวนอนหิวนอน
อืม
กลางเว้นกับบ่ได้หยุดบ่ได้พัก
โพดโพดเถอะพี่น้องคันแม่นคันว่าออกงานซุมเฮาน่ะ
อืม
4 มื้อ4 คืนโลด คันว่าสไลเดอร์ก็ได้ คันว่าแม่มากอกแกกก็หากับเมื่อมื้อเช้านี่
อืม
โพดเลยเลย อืม
เอานั้น
มันม่วนครับบ่
เว้นพักกันนอน
อืม
มาเรียน
เดินทางไกลแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่แน่ดอกบางทีก็เพราะว่ามี ครูบาเสียชีวิตอีกเนาะก็ อาจสิเขาเจ้าก็สิแยกกันไปสั่นนั่นแหละ สั่นได้ก็บ่สั่นคือม่วนอยู่นะโมงนะเขาเจ้าน่ะเฮ้ยเขาเจ้าว่า
แมน
เอ้า
อืม
น้ำโมงเนี่ยดูเดือดจ้า
พันกี่ผู้กระลงนี่ฮะ
เออ
มันคือสัจแจ้ง ประมาณว่าสิเล่นล่วงเล่นร้ายได้อยู่ดีกัน
พันกีบเมื่อคืนไงต่วนกูก็ถิ่มมาซองเถื่อ
ก็5 บาท 10 บาทลงไปเนาะ
เถื่อละ 10,000 กีบก็15 บาทพี่น้องเอ้ยพอม่วนหั้นนะ พอได้นั่งเผาอย่างนั้น
คอยที่แยกละ
อัน
ทิมบ่ได้พี่น้องเอ้ยทั้งจากทั้งพุ่นกับลาน
เออ เออทั้งพี่พี่น้อง
ป้าทั้งพี่กับน้อง เขาก็นับถือนำ
อืม
บ่ให้ทิมให้ป้ากันสิได้ คันป้าก็บ่ได้
พวกเจสเดก็วิ่งไปวิ่งมาเมื่อคืนนะออกไปอยู่พุ่นแล้วก็เดิกเติบกับเขามาพี่
เที่ยงคืน
อืม เจ้าเอ้ยเอ็งสั่งพี่ให้มื้อนี้ว่าเที่ยงคืนเด้อเจ้าจะเข้ามามื้อนี้ ตีหนึ่งก็พอดีเลยเด้เอ้ย
ก็นั่นแหละจะมาให้พากันไปอยู่พุ่นนะ
อืม
เป็นมันเป็นอยู่เป็นเปิ่นเขาบ่ต้องนอนเด้
อ่าอ่า
ที่หนึ่งแล้วก็มาคั่วงัวอยู่พี่
อืม
คืนนี้นะ
นั่นแหละ
อืม
คอยไปแล้ว
ยังให้เว่ากันก็ค่อยหักนะไอ้ปอแปกชวนกันค่อยหัก
ว่ากัน
ได้สวม
บ่สิมารวมก่อนสิสร้างกันมารวม
เออก็ร่วมอยู่พี่ฉันก็จะออกไป
พี่น้องเอ้ยแบบ
รวมมันแรง
สงสารเนาะมันก็แม่นอยู่ว่าบ่ย้านแต่มันก็เย็นนั่นแหละ
คิดย่านนะคิดย่านมันเย็นมัน
อืม เพราะว่าก็จะได้แต่ปลอบใจเพิ่นแล้วก็ว่าเออบ่มีแต่เฮาเอ้ยเอ้ย
ว่า ไปเห็นบอล
โอ้เรือนหลังนี้งาม
พระภิกษุเพิ่นเล่า
อืม
ลูกยายนะลูกตายนะ
อืม
ให้อ้อนวอนให้ได้พระองค์ ลูกผู้ข้าสิขึ้นมา
อืม
ให้บ่มีเช้า เป็นทิศสองทิศก็ให้อ้อนวอนนะ
อืม
แต่ไปหาลาวเลยลาวเลยว่า ให้เจ้าไปท้าเพิ่นดูว่าบ้านหลังนั้นน่ะ ในเฮือนหลังนั้นน่ะเขาเคยสูญเสียอย่างแน่เรา
อืม
ไปเลยไปถามเบิ่ง เออเขาก็เคยมีประสบการณ์มีผู้เสียคือกันแต่เขาคืออยู่ได้
เสีย อืม อืม
นะ เลยจะมาคิดว่า
อืม
เขาก็เคยเสียเขาก็ยังอยู่ได้
น้องแสดงมันก็บ่มีหมากโมถึกๆคือช่วงม่อนเลยเนาะช่วงงานแบบนี้เนาะ
อัน7หน่วย50,000เฮ้ย
อยู่ไส
อยู่ทางเขาบ้านโนนกรุง
เออ
ซื้อบ่
เออบัดมาบัดมาก่อน
โนนเด็ด เราจื้อกูอยู่ดอก
เออ
เพราะว่าซื้อมาสู่ยายกินสู่อ้อมกิน
แรงอยู่
ก็เอาขึ้นมาผ่าอยู่ในเรือนสีเขียวหน่วยหนึ่ง
เออ
อืมอืมๆๆ
แดงอยู่นะ เอออย่าลืมเข็มตะลุกเด้อยิบซื้อสองหน่วย
อืมๆประมาณ7-8แสนพู้นบ่จักล่ะ
สองถุงละ200,000
200,000ปลายบ่
200,000ซื่อๆนี่แหละ
เออ ลงแล้วซั่นน่ะเฮ้ย
แล้วมันมีถุงหนึ่ง 230,000มันหมากใหญ่
<coughs>
เอาถุงละ400,000
มื้อสเวงมาถือเขาไปหาบอะเขาพาไปกินข้าวนั่นไก่อบโอ่งนะเฮ้ยแซ่บ ร้านเปิดใหม่นะ
หาได้
ก่อนจะถึงแคนตาลูปมาออกมาก่อนสิถึง
เออเห็นไก่อบง
อบ เออ
มันอยู่มันมีร้านอาหารอยู่
เพิ่นบริการดีนะ
ตามสั่ง
แคมทางนะเฮ้ย
อืม <coughs>
เอาไปเด็กเห็นเป็นสี่บอก
ไว้ จะซื้องานอาหารมา
เพิ่นบริการดี จักบ่อนใดบ่อนเจ๊วอนมาซื้อดินเดี๋ยวนี้
แคมทางบ่
เออเพิ่นว่าแคมเจ๊กุ้งเพิ่นว่า
พุ่นและกายมาเลย
บ่
หาเจ๊กุ้ง
เพิ่นอยากย้ายออกมาอยู่พี้แล้วแม่เลยว่ากูบ่ย้ายกูบ่ไปไสแล้ว
<laughs>
<coughs> กูเฒ่าแล้วแล้ว
ซื้อไว้กำไร
ก็เลยอยู่เป็นหมู่แม่ก่อน
ได้กำไรแล้วก็ขาย
เดินทางใกล้ขึ้นสวรรค์พี่น้องจ้า
ขึ้นสวรรค์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปหับเอาภัยได้จัง
<coughs> รอลุ้น
เนาะ
หายังแต่ดึกแต่มาหิวข้าวเด้อวะ โลดบ้านเฮามันก็สิน่าที่มีตลาดพุ่มพวงแบบนี้วะเนาะเฮ้ย
อืม
ยามมื้อเช้ามาได้ข้าวแต่ละหมู่ข้าวแต่ละเรือนแต่ละหมู่บ้านน่ะขายได้ดีเด้อเฮ้ย
อืม แม่นอยู่ไปบ้านเฮาก็สิซื้อกันอยู่บ่
อือซื้ออยู่ อันนี้ขนมขนมกับ เมนูแปลกๆ
ไปเมื่อคืนนี่นะ
ปลาโถ่เฮ้ย
เพื่อนไทย
คน คนพี่น้อง
ว่าคอยไปเมื่อคืนนี่นะ พอเทือนแต่เพชรก็ตีกลับมานะ คิดยาน
เป็นใช่
เฮือนจะพอเพชรเด้
เออ
คอยจะตีกลับมา มาหอดเฮือนตะโพ โอ้ยเว้ยกูกลับไปมันหอดก่อนนะวะตีกลับไปอีก
ข้อยก็ย้านเด้พี่อ้าย <coughs> แต่ก่อนก็ข้อยบ่ได้ย้านเดะ
ไปเบิ่งไปมันเถิงอะไร
ขนาดก็ไปกับ
มากับไผซะคือบ่ย้าน
มาผู้เดียว
ขนาดก็ไปกับบักเทนมื้อนั้นข้อยยังเสียวหลังเลยมื้อนั้นไปกับบักเทนน่ะ
เขาว่าบ่ให้เลี้ยวหลังว่าซั่นบ่เลี้ยว แต่เก้าคอยมีแต่เลี้ยวหลัง
เขาบ่ให้เลี้ยวหลังเด้อเฮ้ย
ย้าน
ไปใส่คือกันบ่ให้เลี้ยวหลัง
เอ็งไป
คัน
นำไอ้ปางกลางคืนนั่นน่ะแต่ก่อนน่ะเอ็งบ่เห็นย้าน
คันกลางคืนมันเขาบ่ให้เลี้ยวหลังคันกลางเว้นน่ะเลี้ยวได้ แซงแซง
ว่าตั้งแต่เราเสียมานี่ว่า เสียวหลังแหละ
โอ้เจน้ำได้เงินเข้าไปได้เมื่อคืน
ไปเล่นไพ่กับหลาน
ร้านไพ่
กับหลานไพ่
เอาสางแม่พวกเด้งเลยใครกูนั่งอยู่ซื่อ
โอ้ อันเพื่อจะได้ไปเป็นแม่ไปปกเด้งพี่น้องตาละบาท2
ได้เขา
บาทนั่นแหละ
สองคืน
แล้วเพื่อน หลังจากแล้วจากงานเฮาแล้วก็พุ่นแหละ
เพื่อ
<coughs>
รถบรรทุกหลาย มื้ออื่นพู้น
ตาอ่อยว่าเอาเปมาจุด
เออของ มื้อเราเสียน่ะ เห็นเรานอนอยู่ในเปลค่ะ บ่เชื่อพาบ่ได้ลบหลู่เนาะเฮ้ย
อืม
อืม
ไปเห็นน่ะเจ้าเลยนะ
เราเห็นนอนอยู่ในเปล
มีเตียงเราบ่ได้
เปลแห้งน่ะเด้
เราบ่มาอยู่ดอกแถวนั้นน่ะมันอยู่ก็อยู่แต่ป่า เราบ่มักคน
ก็มีคอมเมนต์อยู่เนาะว่าทำไม แม่น้องเท็นทำไมไม่เอาไปไว้ที่วัดพี่น้องจ๋า ถ้าเขาสั่งว่าเขาจะไว้อยู่ใต้เถียงนาน่ะจะไม่เอาไว้เหรอว่าซั่น บ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสั่งก่อนตายเนาะว่าอยากอยู่แถวต้นบกเนาะ
อืม
ก็ทำตามเพิ่นบ่มีผีตัวใดดอกอยากมาอยู่ในเรือนเจ้าของแบบนะเฮ้ย
อืม
เออ
เนี่ยว่า
มีแต่สั่งอยู่บอกว่าอยู่หั้นอยู่นี่คืออั่น เฮียมังหั่นน่ะ
เออ
อยากอยู่ใกล้หมู่
เออ
เลาก็บ่เห็นสั่งว่าจะอยู่ใต้เถียงซั้นน่ะ
เดี๋ยวนั้นเพิ่นจะอย่าเอาเขาไปใส่ด้วยเผาอยู่ในขางเตียงบ่สิว่าบ่ได้ตัวนะพี่น้อง
เออ ก็บ่เห็นมีไผบอกเดะ
อืม
ขนาดอีพ่ออีแม่ยังบ่มีไผบอกเลยว่าพังเผาตอนใดเนาะแต่อันนี้เพิ่นสั่งไว้เนาะสั่งความก็คือว่ามีผีบงปากให้เราเว้านั่นแหละอะ
อืม
ว่าเพิ่นอยากอยู่บ่อนใด <coughs> ถ้าเขาสั่งว่าไว้ในใต้ถุน
อ่ะ
จะไม่เอาไว้เหรอว่าซั่นบ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องอันนี้เราบ่ได้ตอบโต้ไอ้แค่บอกเฉยๆเนาะ <coughs> อยู่พันอยู่พุ่นมันก็โอเคแล้วเฮ้ย เย็นห่มบกใหญ่นะ
อืมอืม
อืม
ใต้เตียงเก่าอีเนยบ่
เออไต่ลงไปทางไร่นาพุ่น
เออ พวกเราก็อยู่แถวนั้นแหละ
หลังจากทำพิธีแล้ว ปกติลมมันจะขึ้นเหนือแม่นบ่
อืม
ลมแรงแรง บัดเปลวไฟน่ะเป่ามันจะมีสว่างพู้นใดทางมีสว่างพู้น
ลงหวย
เออ ลงหัวเป็นวงๆ
เราเกิดไทย
พ่อของพ่อบ่าวดาวน่ะเป็นคนไทย FC ถามอยู่เด้
ปู่ของเพิ่นน่ะ
อืม
เป็นคนไทย
เราเป็นคนไทย
ก็เกิดอยู่ไทยแต่เคย
ก็เกิดอยู่ไทย
<coughs> เกิดอยู่ไทย
เกิดอยู่ไทยมานั่นประมาณ จักปีวะ
แบบ เป็นภาพติดตาเลยนะพี่อ้ายนะเฮ้ยเอ็งจำได้เลยหัวแบบหัวเพิ่นหยิกๆเออแบบ ภาพติดตาเลยนะ
อืม
พี่อ้ายนะ
ว่าจริง
เมื่อคืนเบิ่งไปมาว่าคลิปอันคลิปเก่ามาเด้ง
เด็กคือกัน
คลิปหมอดาวน่ะเฮ้ย
เห็นอันโตแล้วอุ้มหลานนอนเทิง
เออที่อุ้มหลานในเถียงนาน่ะพี่น้องเอ้ยเด้งขึ้นมาเอ้า กูว่า เฮาบ่ คิดฮอดเฮาแฮงบ่คลิปเก่าจะมาเด้งขึ้นมาวะว่าเพิ่นอุ้มหลานหลานก็เอ๊ะใส่
กูก็แปลกคือกันเลย
มึงก็เด้งติ
เด้ง
<coughs> เออ
ของข่อยเด้งขึ้นว่าเขาเสีย
พันว่าเบิ่งว่า1 เดือน1 เดือนที่ผ่านมาบ่เฮ้ยหรือจั่งใด
เออมันจะเกิด
กูจะตื่น
อ้าวมันเด้งขึ้นมาพี่น้องเอ้ยคลิปนะ เออหรือว่าจะให้น้องให้นุ่งเบิ่งบ่วะ
อืม
เบิ่งหน้าเพิ่นเนาะ บางคนบอกว่าคือบ่เอาใส่เจดีย์เลยใส่ยังบ่ได้พี่น้องจ้ะเพราะว่า
สายเดียวเนาะ
คล้ายๆแบบว่าเรียกว่าคนตายโหงเนาะ
อืมต้องสังฆทานพระเขา
สังฆทานแล้วก็ไปอยู่ในเรือนน้อยพี่น้องเอ้ย
วันน่ะแจกได้แต่สังฆทาน
ถ้ารอ
จังหวะที่แข็งอยู่
ลุ้นรอชมแหละเนาะตอนต่อไปหลังจากงานของเราแล้วนั่นแหละ
หมอดาวสิมาวันเสาร์ได้
บัดนี้ก็บ่าวดาวก็มาวันเสาร์พู้น
ตะกี้สิมาวันศุกร์มาบ่ได้บ่แล้วเวียก
แล้วนี่พอให้บวชบ่เฮ้ย
มาถึงแล้วจังสิได้บวชอยู่บ้านเฮา
7 มื้อซะบ่
สิไปหามื้อ
15 มื้อ
อืม
เออบวชแก้นั่นน่ะบ่
บวชมันมีของมีเคนนี่นะ
เออ
ก็บวชบ่ได้หยัง
ไปเลยพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ในบ้านเจ้าของ